นี่เราออกมาขับรถเล่นนะคะ เวลาออกมาขับรถเล่นนะคะ เราก็ใส่เสื้อมาสักหน่อยนึงนะคะ นี่มันก็จะดูเรียบร้อยเห็นไหม นี่ เห็นไหม เรามาขี่ไปซื้อของ ป้าบอกว่าดูจ้ำม่ำดี เราก็เลยบอกว่าก็จะได้ดูมีอันจะกินหน่อยค่ะ เพราะช่วงนี้ก็แบบเศรษฐกิจไม่ดีนะคะ ก็อยากดูแบบเป็นคนที่มีอันจะกินนะคะ เอาลืมล็อกรถด้วย ดูแบบมีอันจะกินมันก็จะดูดีใช่ไหมคะ ถ้าเราแบบว่าแบบจ้ำม่ำในช่วงที่แบบว่าเศรษฐกิจแย่ๆอย่างนี้นะคะ ก็จะดูให้เราอ่ะมีอันจะกินนะคะ เราจะไปหาส้มตำร้านไหนกินดี อยากกินส้มตำมาก ร้านตรงนั้นเขาไม่ขายเนาะ ไก่ย่างก็ไม่มี ข้าวเหนียวก็ไม่มี ส้มตำก็ไม่มีอ่ะ หิวแล้วด้วยอ่ะ โอ๊ย เดี๋ยวจะขับไป โอ๊ย ยังไม่ผอมเลย เริ่มจะไม่ไหวอยู่แล้ว เวลาเราไปข้างนอกนะคะ เราก็ใส่เสื้อแบบอีกสักนิดนึง มันจะแบบเนี่ย แรงฟ้านะคะ มันจะดูไม่โป๊นะคะ ซื้อของมาเสร็จแล้วนะคะ ไปแป๊บเดียวก็กลับมา โซดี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 โซ ระบำระบำชาวเกาะ ไพเราะเสนาะจับใจ สายน้ำหลั่งไหล สายน้ำหลั่งไหล พบหาดทรายดังคลื่นคลื่น หาดทรายดังคลื่น